ระหว่าง Toyota FORTUNER กับ Toyota INNOVA อันไหนประหยัดน้ำมันกว่ากัน แล้วรุ่นไหนบำรุงรักษาถูกกว่ากันตอบคำถามเพื่อนของเราคนนี้ครับ ต้องแยกแยะก่อนนะครับ ระหว่างตัว FORTUNER กับ INNOVA นะครับ ตัว INNOVA มันจะมีแต่ตัว 2.8 อย่างเดียว แต่ถ้าเป็นตัว FORTUNER จะมีตัวเครื่อง 2004 ให้เลือกด้วย เพราะฉะนั้นครับเรื่องของการประหยัดน้ำมันมันขึ้นอยู่ที่เครื่องยนต์เป็นอะไร ถ้าบางคนอาจจะเอา FORTUNER แค่เครื่อง 2004 ขับเคลื่อน 2 ล้อ ก็ต้องประหยัดกว่า INNOVA ที่มีแต่เครื่อง 2008 ดีเซลอย่างเดียวเท่านั้นเอง แต่ถ้าเทียบกันแล้วระหว่างเครื่อง 2,800 ซีซีเท่ากันนะครับ ก็ถือว่าเป็นบล็อกเครื่องเดียวกันนะครับการกินน้ำมันก็พอๆกันครับ ส่วนเรื่องการบำรุงรักษานะครับ เช็คระยะตามปกติเนี่ยคล้ายๆกันครับ เพราะมันเป็นเครื่องยนต์ดีเซล แต่ถ้าเทียบเรื่องของอะไหล่นะครับ ก็ต้องบอกว่าค่อนข้างเอ็นเอียงไปทาง FORTUNER นิดนึงครับ เพราะ FORTUNER เนี่ยขายได้ดีกว่านะครับ ผลิตเยอะกว่า น่าจะมีอะไหล่ในเรื่องของอะไหล่พวกบางไผ่หรือว่าตามร้านอะไหล่ที่เขาขายนะครับ พวกอะไหล่รถยนต์เชียงกง น่าจะหา part อะไหล่ได้ง่ายกว่า แต่ถ้าเทียบกันนะครับที่ผมเลือกใช้ตัว INNOVA นะครับ เพราะว่าเหมือนรถเก๋งนะครับ มันคล้ายๆรถเก๋งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่วงล่างการขับเคลื่อนความนุ่มนวลอะไรต่างๆเนี่ย INNOVA มีตัวมิติรถอะไรต่างๆที่มันต่ำกว่า อย่างผมมีคุณแม่อายุ 70 กว่าอย่างเงี้ยครับ ขึ้นลงได้สะดวกกับผู้สูงอายุด้วยนะครับ ผมเลยเลือกใช้ INNOVA นั่นเองอ๋อแล้วก็อีกเรื่องครับ ถ้าเทียบกันนะครับระหว่าง INNOVA กับ FORTUNER ปีเดียวกันเครื่อง 2008 เหมือนกันปี 17 ราคารถนะครับจะต่างกันอยู่นะครับ อย่าง INNOVA ตัวนี้ที่ผมนั่งอยู่นะครับ ราคาตั้งอยู่ที่ประมาณ 529,000 ฟรีดาวน์จัดได้เต็มนะครับ ผ่อนอยู่ราวๆประมาณสัก 10,000 นิดหน่อยเท่านั้นเอง แต่ถ้าเป็น FORTUNER ครับ ราคาจะกระโดดขึ้นไปอีกประมาณ 200,000 บาท ก็จะอยู่ที่ประมาณ 729,000 ขึ้นไปแน่นอนครับ ส่วนใครครับคิดว่า Toyota FORTUNER ดีกว่า หรือ INNOVA ดีกว่า คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ